สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นน่ารู้กันอีกครั้ง วันนี้เรามีคำถามใหญ่ที่ หลายคนคงเคยสงสัย น้ำบนโลกเราเนี่ย มันมาจากไหนกันแน่ครับ
ค่ะ ก็เป็นคำถามคลาสสิกเลยนะคะ ทฤษฎีที่เราคุ้นเคยกันมานานก็คือ โลกช่วงแรก ๆ เนี่ยมันแห้งมาก แล้วก็เหมือนกับว่าโชคดีได้รับน้ำจากการพุ่งชนของพวกดาวเคราะห์น้อย อุกกาบาตเลยพวกนั้น
ครับ ที่เคยได้ยินบ่อยๆ ก็คือมาจากอุกกาบาตชนิด Enstatite Chondrite ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ เจ้า Enstatite Chondrite เนี่ยเป็นอุกกาบาตแบบดั้งเดิมมาก ๆ เชื่อกันว่าเป็นส่วนประกอบหลัก ๆ เลยตอนที่โลกก่อตัว เมื่อประมาณ 4,500 ล้านปีก่อน ก็เลยมองกันว่า อ๋อ มันน่าจะพาไฮโดรเจน ซึ่งเป็นส่วนประกอบของน้ำมาให้โลกเรา
แต่ว่าล่าสุดเหมือนจะมีงานวิจัยใหม่ที่ออกมาท้าทายความคิดนี้เลยนะครับ บอกว่าจริง ๆ โลกอาจจะมีวัตถุดิบสร้างน้ำได้เองตั้งแต่แรก
อ่า ใช่ค่ะ น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะเรื่องนี้
งั้นเรามาคุยเรื่องนี้กันหน่อยครับ ย้อนไปที่แนวคิดเดิมนิดหนึ่งที่ว่าอุกกาบาต Enstatite Chondrite นำน้ำมาให้เนี่ย การศึกษาก่อนหน้านี้มันมีช่องโหว่หรือความไม่ชัดเจนอยู่ใช่ไหมครับ
คือประเด็นหลักมันอยู่ตรงนี้ค่ะ นักวิทยาศาสตร์น่ะเจอไฮโดรเจนในอุกกาบาตพวกนี้จริงนะคะ แต่ปัญหาก็คือเขาระบุที่มาที่ไปของมันได้ค่อนข้างจำกัด ประมาณแค่ 20%เท่านั้นเอง
แค่ 20%เองเหรอครับ
ค่ะ ส่วนที่เหลืออีกตั้ง 80%เนี่ย มันยังคลุมเครือ คือไม่แน่ใจว่ามันเป็นไฮโดรเจนที่มีอยู่ในอุกกาบาตนั้นจริง ๆ ตั้งแต่อยู่ในอวกาศ หรือว่ามันเพิ่งมาปนเปื้อนบนโลกหลังจากที่มันตกลงมาแล้ว
อ๋อ เรื่องการปนเปื้อนนี่เองที่เป็นปัญหาใหญ่
ใช่เลยค่ะ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ ที่งานวิจัยใหม่ของทีมจากออกซฟอร์ดนำโดยทอมบาร์เรตเข้ามาช่วยตอบคำถามสำคัญนี้ เขาใช้วิธีการวัดแบบใหม่เลยค่ะ เรียกว่า XANES
XANES มันคืออะไรเหรอครับ แล้วมันต่างจากวิธีเดิมๆยังไง
อธิบายง่ายๆ ก็คือมันเป็นเทคนิคที่ใช้รังสี X พลังงานสูงมากๆ จากเครื่องเร่งอนุภาคค่ะทำให้มองลึกลงไปในระดับอะตอมได้เลย สามารถบอกได้ชัดเจนว่าไฮโดรเจนเนี่ยมันซ่อนอยู่ตรงไหน ในโครงสร้างของแร่ แล้วก็อยู่ในรูปสารประกอบอะไร
โห ละเอียดขนาดนั้นเลยอะ
ค่ะ ซึ่งความละเอียดระดับนี้ทำให้แยกได้ชัดขึ้นมาก ว่าอันไหนเป็นไฮโดรเจนดั้งเดิมของอุกกาบาต อันไหนอาจจะมาจากความชื้นหรืออะไรก็ตามบนโลกที่มาปนเปื้อนทีหลัง
น่าสนใจมากครับ และพอใช้วิธี XANES ตรวจสอบอุกกาบาต LAR 2252 ที่เจอในแอนตาร์กติกา ผลออกมาเป็นยังไงบ้างครับ
ผลนี่ต้องบอกว่าน่าทึ่งเลยค่ะ ทีมวิจัยเจอสารประกอบที่เรียกว่าไฮโดรเจนซัลไฟด์หรือ H2S
H2S กลิ่นเหมือนไข่เน่าหรือเปล่าครับ
<laughs> ค่ะ ประมาณนั้น แต่ที่สำคัญคือปริมาณที่เจอเนี่ยมันเยอะกว่าที่เคยคาดการไว้ก่อนหน้านี้เกือบเกือบ10 เท่าเลยนะคะ
10 เท่า
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ซ่อนตัวอยู่ในส่วนที่เป็นเมทริกซ์ละเอียดละเอียดของอุกกาบาต แล้วจุดที่น่าสนใจมากๆก็คือ การที่ไฮโดรเจนมันอยู่ในรูป H2S แบบนี้เนี่ย ความเป็นไปได้ที่มันจะมาจากการปนเปื้อนบนโลก คือมันน้อยมากๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่านี่เป็นหลักฐานที่ค่อนข้างจะชี้ชัดว่าไฮโดรเจนเนี่ยมันมีอยู่ในวัตถุตั้งต้นของโลกจริง ๆ ไม่ใช่เพิ่งมาทีหลัง
ถูกต้องค่ะ ประมาณนั้นเลย
แต่ผมสงสัยนิดนึงครับ ปกติ H2S มันเป็นก๊าซใช่ไหมครับ แล้วมันไปอยู่ในหินในอุกกาบาตเยอะขนาดนั้นได้ยังไง
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ งานวิจัยเขาก็เสนอคำอธิบายที่เป็นไปได้นะคะว่า ในยุคแรก ๆ ของระบบสุริยะเนี่ย มันอาจจะมีกลไกบางอย่าง คือพวกสารประกอบเลดซัลไฟร์อย่างเช่นแร่ไพโรทอยด์ที่มีอยู่ในอุกกาบาตพวกเนี้ยมาทำหน้าที่แบบว่าคล้ายๆ ฟองน้ำขนาดจิ๋วเลยค่ะ
ฟองน้ำ
ค่ะ คือมันทำปฏิกิริยากับก๊าซไฮโดรเจนที่มีอยู่เยอะแยะในตอนนั้น แล้วก็ดูดซับหรือกักเก็บไฮโดรเจนเข้ามาไว้ในโครงสร้างของตัวแร่เองเลย เหมือนการปกป้องไม่ให้ไฮโดรเจนมันระเหยหายไปในอวกาศ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าอุกกาบาตพวกเนี้ย จริง ๆ แล้วไม่ได้แบกน้ำสำเร็จรูปมา แต่แบกวัตถุดิบคือไฮโดรเจนมาส่งให้โลกแทน
ใช่ค่ะ แล้วโลกเราก็มีออกซิเจนอยู่แล้ว พอมีไฮโดรเจนมาเพิ่ม ก็เกิดปฏิกิริยากลายเป็นน้ำขึ้นมาได้
ครับครับ
มันเป็นการเปลี่ยนมุมมองเลยนะคะ จากที่เคยคิดว่าโลกต้องรอโชคจากอวกาศ กลายเป็นว่า เฮ้ย โลกอาจจะมีศักยภาพ มีวัตถุดิบในการสร้างน้ำอยู่กับตัว มากกว่าที่เราเคยประเมินไว้ตั้งแต่แรก
ฟังดูเป็นการพลิกความคิดครั้งใหญ่เหมือนกันนะครับ คุณเจมส์ไบรสันผู้ร่วมวิจัยเขาก็เน้นย้ำเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คุณไบรเซนเขาก็บอกว่าการค้นพบนี้มันสนับสนุนแนวคิดที่ว่าการเกิดน้ำบนโลกเนี่ยมันเป็นกระบวนการตามธรรมชาติที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทั่วไป ไม่ใช่เรื่องบังเอิญสุดๆ ที่ต้องรอให้ดาวเคราะห์น้อยที่มีน้ำพุ่งมาชนพอดีเป๊ะ หลังจากที่โลกก่อตัวแล้ว
ถึงแม้จะต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมเพื่อยืนยัน แต่ก็นับว่าเป็นมุมมองที่น่าตื่นเต้นมาก
จริงค่ะ มันเปิดความเป็นไปได้ใหม่ๆ เยอะเลย
อาจจะต้องปรับกันใหม่แล้ว โลกอาจจะไม่ได้แห้งแล้งขนาดนั้น
ค่ะ ประเด็นสำคัญคือมุมมองมันกำลังเปลี่ยนไป จากเดิมที่คิดว่าน้ำเป็นเหมือนของขวัญที่โลกได้รับมาโดยบังเอิญ ไปสู่ความเป็นไปได้ที่ว่า น้ำหรืออย่างน้อยๆ ก็องค์ประกอบสำคัญของมันอย่างไฮโดรเจนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการก่อกำเนิดดาวเคราะห์หินตั้งแต่ต้นแล้ว
ซึ่งพอมองแบบนี้มันก็โยงไปถึงคำถามที่ใหญ่กว่านั้นนี่ครับ
แน่นอนค่ะ ถ้าโลกเราเนี่ยซึ่งเป็นดาวเคราะห์หิน สามารถกักเก็บไฮโดรเจนจากวัตถุดิบดั้งเดิม แล้วสร้างน้ำขึ้นมาเองได้ แล้วดาวเคราะห์หินดวงอื่นๆล่ะคะ ทั้งในกาแล็กซีของเรา หรือในเอกภพอันกว้างใหญ่ที่มันก่อตัวจากวัสดุคล้ายๆกัน
ครับ
ดาวเหล่านั้นจะมีศักยภาพในการมีน้ำเหมือนโลกเราไหม และถ้ามีน้ำมันจะนำไปสู่การมีสิ่งมีชีวิตได้เหมือนกันหรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามพื้นฐานสุดๆ ที่นักวิทยาศาสตร์ดาวเคราะห์กำลัง พยายามค้นหาคำตอบกันอย่างเข้มข้นต่อไปค่ะ
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ได้น่าคิดมากๆเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ